สบายดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขมันนี้ก็ฟังแม่น้องมันนำมันฮักกะสิพาพี่น้องมาเก็บหอยเชอรี่เนาะ เพราะว่าเขาอยากเลยให้แม่พามาเก็บเนาะ หอย โอ้ยนี่เอ้านี่มากับเด็กๆเนาะ มีน้องม่อนกับน้องวายมา นำ เก็บปุ๊บนี่
ลูกอยากหอยมื้อนี้พาลูกมาเก็บ กินข้าวเที่ยง ลูกเพราะว่าอยากหอยก็เลยพาลูกมา เก็บหม่องเก่าหม่องเดิมพ่อแม่พี่น้อง เนาะหม่องเก่าหลายคือเก่า สงสัยมันออกมาจากอันหนองอันเขาเจ้าอยู่ในนี่ หลายท่อเก่า เอาเมื่อมื้อก่อนนั่นก็อัน ประมาณสองกระติก ประมาณสองกระติก เก็บใส่กระติกเนาะ พุ่น มื้อนี้บ่มาหลายมื้อนี้สองคนสามคนพุ่นผู้หิ้ว <laughs> หลายบ่ พากันอยาก พูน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  พูน เกือบเต็มแล้วสามคนเก็บ หลายคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันหอยอันเชอรี่เนาะหอยนี่หอยเชอรี่ บางคนก็กิน บางคนก็บ่กินเนาะย้านเบื่อ แต่ว่าบ่เบื่อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กินมาแล้ว แต่ว่ามันก็แซ่บบ่แซ่บเท่าหอย ปัง หอย ขี้กระต่ายหอยโข่งตัวนั้นแซ่บ กินตัวนั้นกินเลยบ่ต้องเอาอันตามันออก แต่ว่าหอยตัวนี้บางคนย้านเบื่อเอาตามันออกเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าอยู่ในตามันจะมีถ้วยมีบ่วงบ่ <laughs> อยู่ในตามัน มีถ้วยมีบ่วงอยู่นะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนี่แหละเนาะตอน สงสัยนี่ม่วนเล่นน้ำนะ <laughs> ได้ย่างน้ำ ระวังมือเด้อน้องม่อนเด้อ ก่อนก็มาต้ม จ้ำแจ่วส้ม แซ่บ แต่ว่ากินก็ต้องเอาตามันออกก่อน <laughs> เผื่อไว้ มื่นเด้อ มื่นเด้อ ลูกแต่ละคนมักเบิด อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ลมนะพี่น้องเอ้ย เสียงดังรบกวน ลมเวอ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  ฝนตก หากะเซาเนาะ ฝนตกสามมื้อสี่มื้อ มาเก็บมื้อก่อนน่ะน้ำบ่หลายปานนี้เนาะ มันน้ำหลายมื้อนี้ ว่าตก นั่น ฝนตกอันสามสี่มื้อ มื้อนี้ลมแล้วมื้อนี้ ลมเวอเวอแล้ว พอแล้วบ่จักเนาะ พอแล้วบ่จักลูก เต็ม นั่น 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 น้องม่อน ม่อน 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 เสื้อเปียกหมดแล้ว โอ้ย ลมรบกวนแล้วนี่นะ ลมเวอเวอกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ย ลมแฮงเลย น้องตัวนี้มื้อก่อนบ่มีน้ำ เต็มแล้ว ฝนตก ฝนตกเช้าแล้วก็ลมเวอเวอ มื้อนี้สมาชิกบ่หลายมื้อนี้ สามคนมาเก็บ มื้อก่อนน่ะ <laughs> เก็บได้อันบ่พอเท่าใด ฝนตกห่ำ ฝนตกห่ำ มื้อนี้สบาย มีแต่ลมมื้อนี้ สภาพบรรยากาศตอนเที่ยง มันบ่แดด แล้วก็พาลูกเลาะ ลูกก็อยาก ลูกชวนมา เอามาเบิ่ง มึงดูลูกหลายๆ พอแล้วบ่จัก ย่างมาคันแท้ติ มันยังย่างสบาย ย่างคันแท้พี่ลูก มันยังย่างสบายนะ ลูกม่วน มันหอยหลายแล้วพากันม่วน กำจัดหอยให้เขาเจ้า มันสิกินข้าวเพิ่น แต่ข้าวแต่กี้นะ หอบไปถิ่มก็บ่มีผู้กิน หอยอันนี้นะ มันกัดกกข้าวกกน้ำ หอยสลีมันบ่กินนะ มากินอันนี้หอยยังก็บ่เหลือ กินเบิดหอย กินเบิดคู่หอย หมากใหญ่ๆ ได้สิเต็มกระติกแล้ว มื้อก่อนนั้นได้อันนี้แหละ ประมาณสองกระติกตัวนี้
ทุกคน นี่ฝนตก
ฝนตก กบฝนกับปานนี้ ล้มได้หม่อน ล้มได้ลูก
ก่อนสิจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อว่าคลิปใหม่เด้อ ขอบใจ บ๊ายบาย